พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมเยเรมีย์บทที่หนึ่ง การทรงเรียกและพระบัญชามาถึงเยเรมีย์ พระวจนะของพระยาเวห์มาถึงข้าพเจ้าว่า เราได้รู้จักเจ้าก่อนที่เราได้ก่อร่างตัวเจ้าขึ้นในครรภ์ และก่อนที่เจ้าคลอดจากครรภ์ เราก็ได้กำหนดตัวเจ้าไว้ เราได้ตั้งเจ้าเป็นผู้เผยพระวจนะแก่บรรดาประชาชาติ แล้วข้าพเจ้าก็กราบทูลว่า ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านาย ดูเถิด ข้าพระองค์พูดไม่เป็น เพราะข้าพระองค์เป็นเด็ก แต่พระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า อย่าพูดว่าเจ้าเป็นเด็ก เพราะเจ้าต้องไปหาทุกคนที่เราใช้ให้เจ้าไป และทุกสิ่งที่เราบัญชาเจ้า เจ้าต้องพูด อย่ากลัวพวกเขาเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า เพื่อช่วยกู้เจ้า พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ แล้วพระยาเวห์เหยียดพระหัตถ์สัมผัสปากข้าพเจ้า และพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า นี่แน่ เราเอาถ้อยคำของเราใส่ในปากของเจ้า ดูสิ วันนี้เราได้ตั้งเจ้าไว้เหนือบรรดาประชาชาติ และเหนือราชอาณาจักรทั้งหลาย ให้ถอนรากและให้รื้อลง ให้ทำลายและให้ล้มล้าง ให้สร้างและให้ปลูก และพระวจนะของพระยาเวห์มาถึงข้าพเจ้าว่า เยเรมีย์เอ๋ย เจ้าเห็นอะไร ข้าพเจ้ากราบทูลว่า ข้าพระองค์เห็นกิ่งของต้นอัลมอนด์ แล้วพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า เจ้าเห็นถูกต้องแล้ว เพราะเราเฝ้าดูถ้อยคำของเรา เพื่อจะทำให้สำเร็จ พระวจนะของพระยาเวห์มาถึงข้าพเจ้าครั้งที่สองว่า เจ้าเห็นอะไร ข้าพเจ้ากราบทูลว่า ข้าพระองค์เห็นหม้อใบหนึ่งกำลังเดือดอยู่ ปากหม้อเทมาจากทางทิศเหนือ แล้วพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า เหตุร้ายจะประทุจากทิศเหนือ มาเหนือชาวแผ่นดินนี้ทั้งสิ้น เพราะนี่แน่ เรากำลังร้องเรียกทุกตระกูล แห่งบรรดาราชอาณาจักรทิศเหนือ พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ พวกเขาจะมา และต่างก็จะวางบัลลังก์ของตนไว้ ตรงทางเข้าประตูกรุงเยรูซาเล็ม เพื่อสู้กับกำแพงที่ล้อมรอบ และสู้กับเมืองทั้งสิ้นของยูดาห์ และเราจะกล่าวคำพิพากษาของเรา ต่อคนในเมืองเหล่านั้น เพราะความชั่วร้ายของพวกเขาที่ได้ทอดทิ้งเรา และได้เผาเครื่องหอมบูชาพระอื่นๆ และนมัสการสิ่งที่มือของตนได้ทำไว้ ส่วนเจ้าจงคาดเอวของเจ้า แล้วลุกขึ้นไปบอกพวกเขา ถึงทุกสิ่งที่เราบัญชาเจ้าไว้นั้น อย่าตกใจกลัวพวกเขา มิฉะนั้นเราจะทำให้เจ้าตกใจกลัวต่อหน้าพวกเขา ส่วนเรานี่แน่ วันนี้เราทำให้เจ้าเป็นเมืองมีป้อม เป็นเสาเหล็ก และเป็นกำแพงทองสำริด เพื่อจะสู้กับแผ่นดินทั้งหมด สู้กับบรรดากษัตริย์แห่งยูดาห์ สู้กับเจ้านาย สู้กับปุโรหิต และสู้กับราษฎรในแผ่นดิน พวกเขาจะต่อสู้กับเจ้า แต่จะไม่ชนะเจ้า เพราะเราอยู่กับเจ้า เพื่อจะช่วยกู้เจ้าไว้ พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ